สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ น้องแมค ลูกชาย แหม่ม คัทลียา เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ลูกสามที่ยังคงสวยเป๊ะไม่เปลี่ยนเลยครับสำหรับสาวแหม่ม คัทลียา ที่มักจะออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของตัวเองและครอบครัวผ่านทางอินสตาแกรมให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอด แถมลูกๆอย่างน้องแมค น้องคิน และน้องเนสซี่ ก็ยังชื่นชอบการทำอาหารเหมือนกับคุณแม่เอามากๆ ซึ่งพี่ชายคนโตอย่างน้องแมคนั้นก็ฉายแววความหล่อเข้าไปทุกวันทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาชมในความหล่อน่ารักของลูกชายบ้านนี้กันเพียบ จนแหม่มถึงกับต้องเบรกว่าอย่าชมเยอะ เดี๋ยวนางจะเหลิง ด้วยเพราะเด็กกำลังโตใจเขาอาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรง เพราะว่านางได้รับอะไรมากเกินไป เหมือนกับที่คุณแม่เลี้ยงมา แม่ไม่เคยชมพี่เขาเลย ซึ่งถ้าเกิดชมมากๆ อาจจะกลางและอาจจะแอคไปได้ ขอบคุณที่หลายคนมองว่าลูกชายนั้นหล่อหล่ออย่างเดียวก็ไม่พอต้องเป็นคนดีด้วย เรียนหนังสือด้วย มีจิตใจโอบอ้อมอารีด้วย เมื่อถามว่าคุณแม่เตรียมดันลูกชายเข้าวงการไหม คุณแม่ได้เผยว่าแม่ไม่ดัน แม่บอกให้เรียนหนังสือก่อน ก็คอยสอนตลอด เพราะมันจะเป็นสมบัติติดตัวเราไปตลอด ตอนนี้มีคนมาถามว่าเขาอยากเข้าวงการไหม แต่แม่ไม่เชิงเบรก แต่ก็อยากให้เรียนก่อน ซึ่งนางก็ยังดูเด็ก แต่ท่าทางนางนั้นอาจจะดูโต ซึ่งลูกชายนั้นชอบร้องเพลง แต่เสียงไม่ได้เลยนะ แต่หน้าที่นางก็ยังเรียนหนักอยู่ และก็สอบกันเป็นเดือน ตอนนี้อยู่ที่นู่นเขาก็ได้ใช้ชีวิตด้วยตนเอง ซึ่งแหม่มก็ห่วงเรื่องยาเสพติด ห่วงเรื่องอะไรไม่ห่วงก็ไม่ควร ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่ๆ ส่วนเรื่องสาวๆของลูกนั้นก็เลี้ยงลูกตามยุคตามสมัย เป็นเพื่อนกับลูก 100% มันเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ต้องให้ข้อมูลลูกให้หมด จะมาบอกว่าอย่าเพิ่งมีแฟนนะ อย่างนั้นอย่างนี้ ก็คงเป็นไปไม่ได้ ก็บอกว่าหน้าที่คืออะไร ต้องจัดลำดับความสำคัญให้เหมาะสม ก็เป็นตามธรรมชาติ เราก็ไม่ได้ตึงอะไรขนาดนั้น ขอขอบคุณข่าวจากขอบข่าว .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ